การฝึกขับรถก็เหมือนเราฝึกเล่นดนตรีเล่นกีฬาค่ะให้เราคุ้นชินกับสิ่งนั้นก่อน การที่เราฝึกทักษะไหนที่เราไม่มั่นใจทำซ้ำๆทำบ่อยๆกล้ามเนื้อจะจำได้เลยเหมือนคนที่ขับรถเป็นแล้วเวลาเราถามเนี่ยจะกะยังไงว่ามันพ้นเขาบอกก็ดูสิเนี่ยใช้ความรู้สึก
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละคำว่าใช้ความรู้สึกอะค่ะมันต้องฝึกจนเกิดความชำนาญแล้วนะคะ
หนูเจอไปก็เลี้ยวสิก็เห็นว่าเป็นทางเดียวอ่ะ
ก็เลี้ยวไปตามทางนั่นไง
เออ
ไม่เลี้ยวมันจะไปได้ไหมล่ะ
เกยไปบนฟุตบาทแล้วก็ยังให้เลี้ยวอยู่นะ
เออ
ชวนครูอีก ตายแล้วเดี๋ยวไปลง YouTube ครูดูทำไงเนี่ย
ใช่ เมื่อกี้เห็นมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาจากบ้านหลังนั้นไหมคะ
เห็นค่ะ
คิดว่าเขาจะมาทางเราหรือเขาจอดนิ่งอยู่แล้วก็คุยกับใครหรือมาอะไรหรือเปล่าคะ
เออจอดอย่างเงี้ยแหละ
เขาอยู่ในที่เขานะคะ อันนั้นบ้านเขาก็ซื้อที่มานะ
ก็จบอ่า
ไม่ไหวก็เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกช่วยนะคะแล้วมองทางที่เราจะไปค่ะถ้ามันเร็วไปแตะเบรกช่วยได้ค่ะ แต่พอเราจะเคลื่อนรถต่อปล่อยเบรกก่อนแล้วค่อยๆเลี้ยงคลัตช์ขึ้นมา ถ้าล้อมันยังคงหมุนอยู่น้อยๆค่ะค่อยๆเลี้ยงด้วยเกียร์2ยังขึ้นได้อยู่ แต่อย่าปล่อยวืดแค่นั้นเองนะคะเพราะเกียร์2ถ้าปล่อยวืดมันก็จะไปเร็วเลย แล้วดูซ้ายเนี่ยผ่านดงกล้วยผ่านรั้วไปมีใครกำลังจะสวนเลนกับเราไหมถ้าไม่มีก็เลี้ยวสบายใจหน่อยนะคะ
ขำจ้าคนนั้นที่โทรมา
แกใช่ไหม เนี่ยถ้าไม่ไหวเราก็กดคลัตช์ลงไปก่อนเพื่อจัดพวงมาลัยให้เข้ามาก่อนแล้วให้หน้ารถเราชี้ตรงทางให้ได้ค่ะถ้ามันชี้ไปทางอื่นก็ดึงมันกลับมา
ก็
ถ้าเริ่มมั่นใจรถเริ่มนิ่งลองยุบคลัตช์เบาๆไปมองเสาทำไมคะมองทางนี้สิคะ หนูจะมองหาทางออกมันที่คุณนัทบอกค่ะ ทางออกโอเคนี่มันอาทิตย์แล้วคุณยังมองเสาอยู่เลยนะคะเมื่อกี้ ลูกกระตามันเอ็นพีว่าแล้วเสาต้นนี้ แต่ถ้ามองทางนี้จะรู้ว่าอ๋อมันไปไม่ได้ฉันต้องเพิ่มพวงมาลัย
เนี่ยบ้านหลังเนี้ย ที่เขาโทรหาหนู
<laughs> กลับมาแล้วนะคะทุกคน
ครูมอไซค์มาเยอะ
ไม่อย่าไปมองเขาค่ะอยู่แค่ฝั่งตัวเองอย่ามองหลุมตรงนี้นะมองเสาไฟหน้าบ้านหลังนู้นไหมคะ เราชิดทางไหนมากไปไหมคะถ้ามองเสาไฟ
ไม่รู้ค่ะ
เห็นต้นมะละกอนั่นไหมคะ
เห็นค่ะ
มันมีลูกสีอะไรคะ
ไม่มีลูก
นั่นน่ะมันมีอยู่2ลูกนะคะที่โคนมันเห็นไหมคะน่ะ
ไม่มีค่ะ
แล้วทำไมคุณผ่านมาได้คะ เห็นไหมมันต้องหาเส้นนำสายตาแล้วหลอกตัวเองหลังจากนั้นเราต่อด้วยการเลี้ยวขวาหักศอกก็มองขวาไปไกลๆนะมองตรงมองขวาสลับกันมองขวามองว่ามีใครกำลังจะสวนเลนกับเราไหมแล้วเรากดคลัตช์ลงไปได้เลยค่ะ แล้วเท้า standby ที่เบรกไว้เลยค่ะ แล้วแตะเบรกให้มันช้าลง แล้วก็มองขวาไกลๆนะแต่อย่าให้มันนิ่งเกินไปถ้าเราไหวสุดทางที่เรามองได้เลยค่ะไกลที่สุดให้คิดว่ามีต้นมะละกออยู่ต้นหนึ่ง แล้วเดี๋ยวมือมันจะทำงานเองแบบนี้แหละ เอ้าใครเหยียบนกตัวนี้ตายไปซะแล้วอ่ะเนี่ยแค่มองอันเล็กๆคุณยังเหยียบได้เลยค่ะคุณนักเรียน อย่าไปมองมอเตอร์ไซค์นะคะมองแค่ช่องว่างที่เขาเว้นไว้ให้เราอะค่ะแล้วมองไกลที่สุดมันไม่มีเขาที่ห่างตาเลย เนี่ยเรามีแฟนแล้วเราอย่าไปมองชายอื่นนี่เห็นผู้ชายขับสวนเลนมาเรามองทุกคันเลยนะฮะ มีใจให้คนอื่น ถนนนักเรียนเราเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยเราฝึกเดินหน้าถอยหลังออกตัวแบบพรึดพราดพรึดพราด
ตรงไหนคะเนี่ย
ทางตรงๆที่เราบอกคุณนัทว่าคุณนัทขับตรงเข้ามาได้เลยค่ะอย่างเงี้ย
หน้าบ้านนะเพราะเขาจะด่าหัวกบาลหนู
บ้านเรานี่แหละใช่ เราอยู่ระหว่างบ่อกุ้งค่ะเราไม่อยู่หน้าบ้านน้านะคะ แล้วแถวนั้นมีรถยนต์เข้าไปบ่อยๆไหมคะ
ไม่มีมีค่ะ
ไม่มีหรือมี
มี
อ๋อถ้าเขาเข้ามาเราก็ค่อยหลบเขานะเพราะเราหลบเก่งอยู่แล้ว อันนี้คุณสโลว์จริงๆด้วยนะฮะ
หนูไม่ได้เหยียบอะไรเลย
อ๋อไม่เหยียบอะไรเลยโอ้วางสบายด้วยพอถึงนาทีฉุกเฉินเหยียบผิดเหยียบขาไขว้เลยอย่างเงี้ย โอ้ไม่มีความเตรียมความพร้อมสำหรับโค้งหน้า นี่หนูไม่ได้เหยียบเลยเลยหนูโชว์ให้ครูดูเห็นไหม เหยียบแต่ค่ะ ระวังมอเตอร์ไซค์ที่ตามหลังเรามาด้วยนะคะ
นี่หนูต้อง เหยียบคลัตช์นะคะ แล้วก็
ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะคะที่ตามเรามา
มีจริงเหรอครูหนูไม่เห็นมีเลย
ดูข้างหน้าก่อนเถอะทางอยู่ตรงไหน รอให้ดูก็ดูเห็นไหมระวังข้างหลังมากกว่าข้างหน้า
อ๋อเคยค่ะ
มีใครจะสวนเลนเรามาไหมคะ
ไปสิเฮ้ย
อย่าไปมองเก้าอี้ของคุณยายเขานะคะมองทางที่เราจะไป
รู้ได้ไงว่าหนูมอง
โอ้ยเรื่องชาวบ้านอ่ะคนไทยชอบ เรื่องตัวเองไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ จะคือล้อไม่ทันไม่กดคลัตช์ด้วยอ่ะเป็นไงล่ะ จะสู้ให้ถึงที่สุด ไปตายเอาดาบหน้า คนดูฉันไว้นะ เดินหน้าฉันจะไม่หยุดเด็ดขาด คุณจะมายักไหล่ตอนขับรถไม่ได้นะคะคุณห้ามเล่นโยคะตอนนี้ ขับรถไม่มีใครบอกว่าไม่เมื่อยนะคะเหมือนนักเรียนบางคนขับรถไม่เป็นเลยมาเรียนที่โรงเรียนคุณนัทคะขับรถยากไหมตอบทุกคนเหมือนกันหมดเลยยากมากเราอาจจะทำไม่ได้ก็ได้ ไม่ต้องขายฝันเขาแต่ถ้าเขาเริ่มทำได้เขาจะได้ใจชื้นว่าอุ้ยขนาดยากฉันยังทำได้เขาจะได้มีกำลังใจ
ครูหนูไม่เห็นพูดอะไรเลยนั่งเล่นโทรศัพท์
โทรศัพท์เขา GPS ไม่มีสัญญาณเหมือนคุณนัทหรือเปล่าคะต้องหาอยู่เรื่อยๆ
มันไม่ใช่ GPS ครูอยู่ในสนามสอนนะ
อ๋อเขามีเบรกนะคะแล้วก็อยู่ในสนามล็อกคันเร่งแล้วก็ไม่ต้องกลัวเราแหละ นักเรียนก็เลี้ยงคลัตช์ไปไม่ค่อยมี
อ้าวแล้วรถอะไรมาจอดขวางทางเข้าบ้านหนูอะ
โอ้ไอส่งของที่เราให้มันแซงไงฮะจำได้ไหม
หนูก็ว่า
นี่จำตัวละครอื่นไม่เคยครบเลยนี่เขาแตะเบรกแล้วแสดงว่าเขาพร้อมจะกลับมาหรือไปข้างหน้าต่อค่ะ
ไม่รู้มัน
เห็นไหมไฟเลี้ยวก็ไม่เปิดแล้วเขาเบรกทำไมคะนี่
มันจะถอยหลัง
ไฟสีขาวที่ท้ายเขาอะค่ะก็คือสัญญาณไฟถอย
อ้าวแล้วหนู
เราต้องจอดหลบให้เขาอีกไหมคะตอนนี้ นะเราเหยียบคลัตช์ไว้แล้วเดินนินตรงนี้ค่ะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายไปค่ะเหยียบคลัตช์ให้จมเลยนะ แล้วก็เหยียบเบรกตามเบาๆค่ะ เนินดินนี่ไงนักเรียนเรามาฝึกเลี้ยงคลัตช์ได้โคตรเท่อะ
รถหนูนิ่งแล้ว
นิ่งนิ่งก็นิ่งก็เราหลบเขาไงคะ อ๋อนิ่งไปเจอบ้านนี้ไงก็เลยนิ่ง
นิ่งเลยหนู
เราปล่อยเบรกขึ้นมาก่อนนะคะแล้วก็ค่อยเลี้ยงคลัตช์ขึ้นมามันจะติดเนินหน่อยๆอย่าไปมองทางนี้นะมองทางที่เราจะไปไว้ค่ะ ถ้าไม่ไหวกดคลัตช์ลงไปค่ะให้มันลงไปช้าๆก่อนจะเลี้ยวเข้าบ้านตัวเองนะชิดซ้ายให้มากก่อนนะคะเพราะประตูเราแคบ
ชิดซ้ายชิดซ้าย
แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวาไว้ก่อน แล้วดูรถมีใครสวนเลนมาไหมคะ
ไม่มีค่ะ
มีใครจะออกจากบ้านเราไหม
ไม่มีค่ะ
โอเคแล้วก็ค่อยๆเลี้ยงคลัตช์ขึ้นมาค่ะ
เราต้องเอาตรงไหนให้มันถึงจะรู้ว่าเลี้ยวได้
จริงๆกระจกเราเลยถังขยะทั้งหมดเนี่ยค่ะ แต่ถ้าเขาเลื่อนถังขยะให้เราดูเสาฟ้าข้างในเห็นไหม
อ๋อ สายไฟฟ้าอันไหนคะอันเนี้ยเหรอ
เสาสีฟ้าค่ะพอกระจกเราใกล้เสมอกับเสาฟ้านั่นน่ะหมุนพวงมาลัยต่อเนื่องได้เลย
อ๋อเสาไฟฟ้าข้างใน อ๋อ
แต่ต้องดูในกระจกซ้ำตลอดนะมอเตอร์ไซค์ถึงแม้เราเปิดไฟเลี้ยวขวาค่ะ เขาก็ยังจะแทรกจะแซงแล้วมองไกลเข้าไปด้านในเลยค่ะ ถ้ามองไม่ทันกดคลัตช์ลงไปก่อนนะแล้วมองตรงไว้ค่ะกดคลัตช์ลงไปก่อนนะคะแล้วก็ค่อยเลี้ยงคลัตช์ไหมคะ ปล่อยขึ้นมาอีกนิดนึงนี่สะเทือนเยอะไหมเดี๋ยวดูนะคุณนัทปล่อยเบรกหมด
โอ้ยมันพุ่งอ่ะ
แต่ของเราเราแอบไปกดคลัตช์ไงฮะมันเลยช้าลงแบบเนี้ย แสดงว่าถ้าขนาดนี้ขึ้นเนินได้ไหม
ได้
นี่แหละ เดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่นักเรียนจะชอบไปกดคลัตช์ตามนิดนึงเพราะกลัวมันจะดับแต่เนี่ยเราต้องใจเย็นเวลาเลี้ยงคลัตช์อะค่ะ เนี่ยยังสั่นไม่พอต้องสั่นกว่านี้ แต่ถ้ายกเร็วกว่านี้นะตอนที่มันสั่นมากๆมันจะดับไปเลยเนี่ยดูนะคะเนี่ยมันอยากจะไปแล้วปล่อยเบรกให้หมดเลย เนี่ยแล้วก็ปล่อยคลัตช์ให้หมด เนี่ยปล่อยหมดเลยเหมือนเราเห็นไหม เนี่ยถ้าเราแตะเบรกค่ะในขณะที่เกียร์หนึ่ง เนี่ยถ้ามันสั่นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราไม่กดเบรกเพิ่มมันจะยังไม่ดับ เนี่ยแต่ถ้ารู้สึกว่ามันจะดับแล้วกดคลัตช์ลงไป เนี่ยมันที่เราทำอย่างเงี้ยวืดไปอย่างเงี้ยค่ะถอยหลังเนี่ยจะให้ดูว่าเมื่อกี้เราถอยเป็นยังไงบ้าง นะคะเดี๋ยวนักเรียนถอยนะคะดูนะคะ เราบอกว่าถอยไม่เร็วหรอกค่ะเนี่ยพอเราเห็นว่าทางไปได้
เออทำไมมันเร็ว
เนี่ยเราถอยอย่างเงี้ยเร็วไหม
เร็ว
ไม่เร็วหรอกค่ะเนี่ยไม่รู้ตัวเนี่ยเร็วไหม
เร็วค่ะ เอา
เนี่ยคุณถอยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็หนูไม่ได้เหยียบคันเร่งอ่ะ
รู้สึกว่าเนี่ยคุณก็ไม่ได้เหยียบไปเลยเห็นไหมคะเนี่ย เร็วไหมคะ นี่แหละ เพราะฉะนั้นนะคะเวลาเราถอยอะค่ะ คลัตช์อะยกนิดเดียวมันก็ไปแล้วเพราะเขาป้องกันไม่ให้เราใช้คันเร่ง จำที่เราไปกลับรถแล้วถอยขึ้นเนินได้ไหม เราไม่ต้องใช้คันเร่งเลยเพราะกำลังเครื่องยนต์มันเยอะอยู่แล้วตอนถอยไม่เหมือนเกียร์หนึ่งเนี่ยเหมือนคุณนัทปล่อยไปนิดๆเนี่ยค่ะเนี่ยคลัตช์ตอนถอยหลังเนี่ยค้างไว้แค่นี้ค่ะเนี่ยเวลาถอยหลังพยายามเลี้ยงคลัตช์ให้ได้ประมาณนี้ ถ้ารู้สึกเร็วไปกดคลัตช์ลงไป แล้วให้มันไปก็ยกขึ้นมาใหม่ เพราะถอยหลังน่ากลัวที่สุดถ้าเราเผลอตกใจกดคันเร่งขึ้นมาด้วยปล่อยคลัตช์ขึ้นมาด้วยอย่างเงี้ยอันตราย นี่แหละเนี่ยพยายามเลี้ยงให้ได้แค่นี้ค่ะ พอแล้วค่ะเดี๋ยวเมื่อยนะคะ เนี่ยนั่งหน้าตาจะเลี้ยวนะเผื่อมีรถจะเลี้ยวเข้าในซอยนี้เขาจะได้เลี้ยวง่ายด้วยนะคะ
ใช่
แล้วก็กดคลัตช์ลงไประหว่างจัดรถนะคะแล้วเท้ามารอที่เบรกไว้ค่ะ แล้วแตะเบรกไว้ด้วยนะคะแตะเบรกไว้ด้วยหยุดรถให้ทัน ถ้าจะเลี้ยวขวาให้เราหมุนพวงมาลัยขวารอไว้ด้วยค่ะแต่ไม่ต้องหมุนสุดไม่ต้องหมุนสุดค่ะ
หมุนสุด ไหมคะ
หมุนสักรอบหนึ่งก็ได้แล้วเปิดไฟเลี้ยวขวาไว้ค่ะ แล้วเกียร์หนึ่งหรือยังคะตอนนี้
ยังค่ะ
แล้วเลี้ยงสั่นๆไว้เลยนะตอนเลี้ยวห้ามเกินเส้นเหลืองนะคราวนี้ก็ดันคลัตช์ไว้ค่ะ
โอ้ ฟังนู้นไม่เห็นมองไม่เห็นรถเลย
ต้องดูขวาก่อนนะแล้วไปทีละครึ่งอะค่ะต้องกักครึ่งให้ได้ เลี้ยงคลัตช์ให้มันสั่นๆไว้ เท้าต้องนิ่งนะคะเพราะตอนนี้มันล้ามากแล้วตอนนี้ขวาเราไปได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ปล่อยเบรกขึ้นมาค่ะ ปล่อยเบรกขึ้นมาแล้วดูซ้ายไปได้ไหม
ได้ค่ะ
ปล่อยเบรกให้หมดค่ะแล้วยกคลัตช์ขึ้นมานิดๆเบรกไฟให้หมดนะแล้วเก็บรถเข้ามาในเส้นเหลืองค่ะ แล้วปล่อยคลัตช์ให้หมดเติมคันเร่งไปด้วยเผื่อข้างหลังเข้ามาเร็วอย่างเงี้ยค่ะ
ข้างหลังก็อย่าเพิ่งมา
แล้วเติมคันเร่งไปก่อนเติมคันเร่งไปด้วย อย่างนั้นแหละแล้วก็รีบเปลี่ยนเกียร์แล้วก็ต้องรีบไปนะคะ แล้วเติมคันเร่งไว้แล้วมองไกลไปข้างหน้าค่ะมือกับเท้าสายตาต้องแยกกันทำงานค่ะ นั่นแหละ ยังไง ตอนทำอย่างนี้ทำไมเนียงต้องกระพือด้วย <laughs> กลิ้งกลิ้งกลามไปด้วย เราก็เข้าสู่แห่งโลกความเป็นจริงแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวพอแยกตรงนั้นแล้วก็เลี้ยวซ้ายเหมือนเดิมเหรอคะ
ตรงไปก็ได้ค่ะ
อ๋อเราตรงไปบ้างเนาะจะได้เปลี่ยนเส้นทางนะคะ แต่ถึงสี่แยกนั้นต้องระวังนะเราเคยผ่านมันมาแล้วนะคะเราจะเปลี่ยนจากเกียร์3บ้างไหมคะ นั่นแหละมือห้ามแฝงนะ
อุ้ยโอเค
ทางตรงตรงนี้แทบจะไม่มีทักษะอะไรที่จะเพิ่มเติมให้นะคะ อันนี้เราเริ่มซิ่งเบรกขึ้นมาน้อยๆแล้วมองหามอเตอร์ไซค์คันเมื่อกี้ค่ะพี่เขาใส่หมวกกันน็อกไหมคะ
ไม่ใส่ เออมันก็ไม่น่ากลัวนี่หว่า
ขับมาคนเดียวเกียร์สี่ก็น่ากลัวเนี่ยตรงนี้ควรแซงไหม
ไม่ควรค่ะ
คิดดูสิคะเขายอมเสี่ยงตายเราน่ารำคาญขนาดไหนนะฮะ <laughs> ว่าจริงๆเขาประมาทเกินไปนะคะอันนี้เราโค้งไปตามทางเหรอคะ
ค่ะ
ระวังรถทางซ้ายด้วยฮะไม่ใช่ระวังคันนี้นะระวังคันนู้นค่ะ
เราต้องตีไฟเลี้ยวไหมคะ
ต้องตีไฟเลี้ยวเหมือนเขาค่ะแล้วก็ต้องดูเหมือนเขานะ เนี่ยเขาเหยียบคลัตช์ลงไปค่ะแล้วก็ลดเป็นเกียร์2ก่อนค่ะแล้วก็แตะเบรกไว้ด้วยนะคะแล้วดูทางขวาทางซ้ายนะ แล้วไปช้าๆค่ะ ไปได้ไหม ปล่อยเบรกให้หมดแล้วก็ค่อยเลี้ยงคลัตช์ขึ้นมาค่ะ
ได้ค่ะ
แล้วเติมคันเร่งช่วยด้วยค่ะแล้วมองไกลหาท้ายคันหน้าไว้เสมอค่ะที่ขับเลนเดียวกับเราเพราะข้างหน้ามีสี่แยกรออยู่อีกนะคะเนี่ยตรงนี้ถ้ามาคนเดียวค่อยๆมาแบบนี้นะ ต้องเติมคันเร่งไปน้อยๆนะคะ อยากได้เสื้อแขนกุดเดี๋ยวค่อยไปซื้อนะคะมองไกลไปข้างหน้าก่อนโอ้โห เอ๊ะขับรถซิ่งสรุปเฮ้ยเขาเก่งจังเลยขับรถได้ไม่เข้ามาในสอเขียนคิ้วแล้วก็กลับไปต่อ อันนี้รถผัว หลังจากนั้นเป็นเส้นทางเดิมๆนะคะเราจะเป็นการประเมินผู้เรียนแล้วนะคะ
เขาเลยเพราะว่าเวลาเราจอดเราก็จอดอย่างเงี้ย
จริงๆเราจอดให้ชิดกว่านี้ได้นะคะแต่เราเลือกจอดที่จะให้
หนูต้อง
ติดหน้าร้านเข้าไปเลยอย่างเงี้ยแล้วเราควรจะลดเกียร์ไหมคะ
ซ้าย ควรค่ะ
ลดเป็นเกียร์3ก่อนนะคะ
อ๋อครูไม่ไปอ่ะ
แต่เบรกไว้ แต่เบรกไว้ด้วย แล้วเปลี่ยนเป็นเกียร์3ค่ะ
อึ๊บ
ปล่อยเบรก
มีอึ๊บด้วยนะ
มีอึ๊บด้วยเราดูนะถ้าคันนั้นจะผ่านมาแตะเบรกเข้าไปก่อนนะคะ คันนี้ตัดไปแล้วเราก็ปล่อยเบรกแล้วก็เลี้ยวคลัตช์ขึ้นมาแล้วมองตามแดงค่ะยกคลัตช์ปุ๊บเติมคันเร่งด้วยนะคะ มันจะได้ไม่สั่นมากใช้คันเร่งช่วยมัน ในดิฉันเมื่อกี้แค่ลดเกียร์ไปปุ๊บ ชีวิตอ๋อนี่เหรอไอ้วัดสีทองนี่เห็นแล้วเห็นแล้ว เก่งนะเนี่ยเราเนี่ย
มันไม่ไปมันไม่ไปรถเกียร์แล้วเกียร์มันเข้าไม่ได้
ใช่จริงๆถ้าเกิดความเร็วเราไม่สัมพันธ์กับเกียร์
เป็นเพราะว่าความเร็วมันเยอะ
ใช่ค่ะมันก็จะไม่ให้เราเปลี่ยน
อ๋อ
จริงๆเราก็ต้องแตะเบรกก่อนนะคะตอนที่เราเหยียบคลัตช์ลงไปก็แตะเบรกเพิ่มหน่อยให้ความเร็วมันต่ำลง
รถมันเยอะ
เขาก็มาเที่ยวกันนี่ฮะ เนี่ยลงตรงเนี้ย
กลับบ้านเราดีกว่า
<laughs> ไม่ได้
กี่โมงแล้วคะเนี่ย
เราต้องไปโรงเรียนลูกก่อนค่ะมองทางก่อนอย่าเพิ่งกี่โมง